ครับ วันนี้พะเยาทีวีเรามาเป็นขบวนแห่ของอำเภอปงเนาะ งาน 107 ปีเนาะท่านเนาะ
ครับ
จากตำบลอิน อบต.อินนี่มาไกลอยู่
ครับ ไกลอยู่ครับ
วันนี้มากี่ท่านกี่คณะ
ครับ วันนี้ประมาณ ฮะ 200 กว่า 100 กว่านะ ห้าหมู่บ้าน เจ็ดหมู่บ้านครับ
เจ็ดหมู่บ้าน
ครับ
แต่ผมเชื่อว่าม่วนอยู่เนาะม่วนอยู่เนาะ
ครับม่วนม่วนม่วน
คือมันสืบสานประเพณีตันเนาะ
ครับ
มันม่วนกับหมู่เขา พี่น้องคนยิ้มเอายิ้มไปเนาะ
ครับ
ม่วนอยู่ครับ
อันนี้อบต.งิ้มครับ
เอาดีใจร้านอันคนถือป้ายจื่อนางเห็นไหมนางสาว
อันนี้ขอเป็นนาง
นางเนี่ยว่า
เป็นนางครับเป็นน้ำขอของนางครับ
โอ้ พอแล้วดีใจ ปลาของไปแอมหมดเนาะ
อันนี้ปลา
ปลา ครับขอบคุณท่านนายกครับผมครับเดี๋ยวจะไปช็อตๆนะครับผม
ครับ ครับ
สายันตะวันแหล่แหล่เอ้าสาวบ้านแต้ขี่รถสักยานขี่ไปทุกถิ่นสถานขี่ไปทุกถิ่นสถานรถสักยานไปกับสันไหมเธอรถสักยานไปกับสันไหมเธอ
เสียใจไปไกลไปหน่อย ด้วยอ้อยเป็นป่าสารลอน ขี่ไปจนเขาเหนื่อยอ่อนขี่ไปจนเขาเหนื่อยอ่อนป่าสอนลำคือเกษตรสมบูรณ์ป่าสอนลำคือเกษตรสมบูรณ์
เพลงสร้างเรามันหา ดูทองมันมอง จากไปสวี
จากไปสวีวีวี
เขามีจะได้เจอกัน
ถ้าบุญเขามีคงจะได้เจอกัน
เพลงสร้างเรามันหา ดูทองมันมอง จากไปสวีวีวี
จากไปสวีวีวี
เขามีคงจะได้เจอ